สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาเจอแอร์มิตซูอิเล็คทริกนะครับ ตัว Closed Type นะครับ หรือที่เรียกกันก็คือแอร์สี่ทิศทางนี่แหละครับ อาการที่มาเจอก็คือ LED มันฟ้องกระพริบตลอดนะครับ นั่งนับดูอยู่ครับ มันก็กระพริบตลอดกระพริบไม่หยุดนะครับ มันฟ้องกระพริบตลอดคือฟ้องไม่พร้อมที่จะทำงานนะครับ ด้วยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟเลี้ยงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาถอดแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ ถอดตรงบล็อก control ไฟนะครับ แล้วก็วัดไฟเลี้ยงดูนะครับ ว่ามันมาครบไหมนะครับ แล้วก็เช็คสภาพของแผงบอร์ดด้วยนะครับ ว่ามันมีมด มีจิ้งจกหรือมีอะไรเข้าไปทำอะไรกับตัวแผง control หรือเปล่านะครับ ก็ที่มองดูคร่าวๆก็ปกติครับไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟเลี้ยงกันนะครับ ว่ามาครบไหมนะครับ ครับไฟเลี้ยงมาครบครับ ไฟเลี้ยงมา 230 นะครับ ไฟเลี้ยงมา 230 นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราสั่งที่เบรกเกอร์แล้วกันไอ้สั่งที่รีโมทนะครับ เราปิดเปิดใหม่นะครับ สั่งปิดเปิดใหม่แล้วก็ไปดูตัวข้างนอกดีกว่าครับ เพราะว่าตัวข้างในนะครับ ตัวข้างในสวิงทำงานมอเตอร์ทำงานปกตินะครับ เราดูตัวข้างนอกนะแอร์ตัวนี้นะครับแอร์ตัวนี้มันเป็นเบรกเกอร์ที่ใช้รวมกับแอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถสับเบรกเกอร์ได้ครับ เพราะว่าลูกค้าเขานั่งอยู่นะครับ ลูกค้ามันเป็นร้านอาหารนะครับ ไม่สามารถที่จะสับเบรกเกอร์ได้นะครับ ผมก็เลยอาศัยที่จะถอดสาย control นี่แหละครับ ที่มาเลี้ยงตัวข้างนอกให้ทำงานนะครับแอร์รุ่นนี้นะครับ ใช้รีเลย์อีกตัวหนึ่งไปเลี้ยง magnetic อีกตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็อาศัยถอดสาย control เลยแล้วกันนะครับ สาย control แล้วเราก็กด magnetic เอาแล้วกันนะครับ magnetic เราจะถอดฝาครอบตรง connect นะครับ ตัว connect แล้วก็กด magnetic ดูการทำงานของตัวข้างนอกครับ ว่าพัดลมทำงานไหมคอมเพรสเซอร์ทำงานไหมด้วยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวขอเวลานะครับ ขอเวลาถอดตัวฝาครอบที่จะกด magnetic นะครับ นั่นครับมันจะมีฝาครอบตรงตัว magnetic นะครับ เดี๋ยวเราก็วัดน้ำยาไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับฝาครอบครับที่ต้องถอดตรง magnetic นะครับ เพื่อจะกด run ดูนะครับว่าทุกอย่างทำงานได้ไหม เพราะมันสับเบรกเกอร์ไม่ได้ครับมันพ่วงอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากดดูเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับพัดลมทำงานครับพัดลมทำงานทั้ง2ตัวครับตัวนี้ใช้พัดลม ในการระบายความร้อน2ตัวนะครับบนล่างนะครับ ทำงานแต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานทำแต่พัดลมนะครับ
โอเคแล้ว
เอาอย่างนี้นะครับตัวคอมเพรสเซอร์ไม่มีอะไรครับมันมีแค่ตัว capa นะครับช่วย run นะครับ ช่วย run แล้วก็มีของอยู่แล้วเราก็เลยเอาตัว capa มา test เลยแล้วกันนะครับว่า คอมสามารถออกตัวได้หรือเปล่านะ เพราะว่าลูกค้าก็เร่งที่จะใช้เครื่องอยู่แล้วครับเพราะว่า เป็นร้านอาหารที่มีคนนั่งอยู่หลายคนนะครับ แต่ครับก็เลย test นะครับ test ก็คือ test ก็คือกด magnetic นะครับเนี่ยครับผมจะกด magnetic นะครับหน้า contact ตรงนี้นะครับ นี่ครับคอมก็ออกตัวได้แล้วครับนี่ครับ ถ้าตีโจทย์ได้ก็คือตัว capa เสียนะครับ ตัว cap ตัวนี้ น่าจะ60ไมโครนะครับ cap 60ไมโครครับ เนี่ย เดี๋ยวผมสแกนดูให้ ตัวที่มันเสียนะครับ60ไมโครนะครับ ตัว60ไมโคร ถ้าดูด้วยผิวเผินก็ปกติไม่บวมไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่ผมก็ได้วัดดูแล้วนะครับเพราะว่ามันขาดนะครับ วัดไม่ขึ้นครับทั้งสองข้างครับคือถ้ากรณีนี้คือมันขาดนะครับมันจะมีบวมเล็กๆบวมถ้าสังเกตดีก็จะบวมนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็ส่งงานได้นะครับส่งงานบอกลูกค้านะครับว่าตัว capa เสียนะครับคอมไม่สามารถออกตัวได้นะครับ เนี่ยครับสาย control ที่ผมถอดออกนะครับที่มาเลี้ยงให้ magnetic ทำงานนะครับ เนี่ยผมก็อาศัยจอยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเสียบเข้าไปเลย เนี่ยครับ control นี่ครับ เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวกำลังไปเปิดแอร์อีกรอบนึงนะครับเปิดให้มันทำงาน แบบ run ปกติไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะปิดฝาครอบให้เขานะครับ ปิดฝาครอบกันจิ้งจกกันมดนะตัวนี้มันช่วยกันได้ครับ เนี่ยครับผมจะล็อกฝาครอบของตัว magnetic นะครับ แล้วก็ให้มัน run งานด้วยตัวของมันเองแล้วนะครับ ตอนนี้ไปเปิดแอร์แล้วนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ 16.3 ครับ 16 17 18 นี่นะครับ อยู่ด้วยประมาณนี้นะครับ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ fixed speed นะครับ ครับน้ำยาปกติครับ ไม่มีขาดครับ ก็สรุปได้เลยนะครับ คือแอร์ตัวนี้นะครับ ตัว capacitor นะครับ หรือ cap ที่เขาเรียกกันนะครับ ตัว 60 ไมโครฟารัดนะครับ มันเกิดการขาดนะครับ มันเสียนะครับ การกระพริบตลอดนะครับ ผมก็ขอส่งงานเลยนะครับ เป็นที่ตัว capa นะครับ มันเสียไม่สามารถทำให้คอมเพรสเซอร์เดินเครื่องได้นะครับ เนี่ย